สบายดีเพื่อพี่น้องมานีเจ้าจันกะแต่มาเบิกหน้าเนาะเพราะว่าฝนมันตกแห้งพ่ะพี่น้องคือตอนเจ้าจันไปสลาดแหละฝนตกจนบยุดบ่เศร้าตอนนี้พวกเ้าก,กับสีได้เก็บเรื่องเก็บขอ,องเนาะเพราะว่าเกียมใบพ่อพี่น้องวันหน้าไม่นกิสิี่ถมเลยเนาะตอนนี้น้ามันกิดคืนแห้งเลยเแม่พี่น้องแม่พี่น้องตอนนี้ฮากะ มาเบิง่งเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเจ้าจันท่าเก็บเครื่องขององยูเ่เหอนเดี๋ยวะพ่อพี่น้องมากับสนังดียมากับหนองมวยแม่พี่น้องผูส้สาว,สวสน้ำกระขึ้นแห้งแม่พี่น้องเลย <c oughs> ขื่นเนี่ยหันย่างยู่พุ่นมาหนี่ขึ้นมาหอดอันนี้แล้วพ่อพี่น้องน้ำบล็อก ไพ่พกะเก็บเื่องเกียมเดียบร้อยนะพ่อพี่น้นองเพราะว่าน,นามันขืนแห,ห้งนอีเกยียงฝนกระโตโตกเลยเนาะช่าจันสิบผ้ายางหล่อเบิ่งแถวลอบลบานเด้อแม่พี่น้องตอนนี้ชาอจันก์กะสิบผ้ายางหล่อบิ้งแถลอบบ้านนะ่อพี่น <c oughs> ้องทายยางเบิงบ่งแถวพี่น้องยางเบิบ่งหลบอเบา้มากกระหน่ำมวย มีผู้สาวนั่กลวนอีกเพ่อนเพื่น้องเอาสิยางไปเ,เบิ่งรอบๆบ้านนะพ่อนเพี่น้องอเพราะว่าเขาจันได้เก็บเครื่องเก็บขล้องแล้วนะพ่อนเพี่น้องนี่กะซาสีเป็นเมียนงคี่ขึ้นฮอดประมาณนี้นะเพ่อนเพี่น้องเพราะได้แก่เกี๊ยมเครื่องเกี๊ยมของไงเนาะ เพราะว่ามันสิดถอแม่มน้องเพลยพี่น้องหันกะฝา,ากวันนะคะมือเพพี่น้องเฮากะนยางมากไปรบหลบน้องเพลพี่น้องแม่นเพื่อขวายหักแม่นเอากัยางรอบๆบ้านน้องเพลพี่น้องหนาวเดือจันนียางก่อนจิไปกันหนองมวยน้องเพลย์พีน้องพากันยางรอบๆบ้านเพลยพี่น้องเ เบิ่งน้าเนาะกเพื่อนบ่เนี่นี่คัมาขอเพื่อนน่งจะไปเก็เพื่อนเพี่น้องฮะนี่ตัวนี้ยอางจาไปรลบๆมากรนินปุซามา้พี่น้นงะ